แจ็คสัน มีจะบอกอะไร ได้เวลาอาบน้ำแล้วนะ แจ็คสันต้องอาบน้ำนะ ไปหลบเลยนะ อาบน้ำ อาบน้ำ แจ็คสันอาบน้ำ ไป ไปอาบน้ำไป ไป อาบน้ำเร็ว หลบ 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 แจ็คสัน ไป ไป อาบน้ำไปเร็ว ไป มาหามามีเร็ว มามีอาบน้ำให้เร็วเร็ว เร็ว come on มาเร็ว มา มาเร็วมา ไป แต่ดีบอกว่าให้แจ็คสันอาบน้ำ แจ็คสันอาบน้ำหยอๆหอมๆแล้วเดี๋ยวดีจะมา เห็นไหม เดี๋ยวดีจะกลับมา ถ้าเดี๋ยวดีให้ถ้าแจ็คสันอาบน้ำหยอๆหอมๆเดี๋ยวดีจะมาหา เดี๋ยวดีจะได้จุ๊บๆชื่นใจไง มาเร็ว ถ้าแจ็คสันไม่อาบน้ำเดี๋ยวดีไม่มานะ เดี๋ยวดีไม่อยากอยู่ใกล้เหม็นๆน่ะ ใครอาบน้ำเดี๋ยวดีถึงจะมา แจ็คสันอาบน้ำเดี๋ยวดีมาหาเลย เร็วเร็ว เร็ว มา มาเร็วเร็วเร็ว อาบน้ำหยอๆแล้วเราไปออกไปรับ daddy กันมาเร็ว มา หามามีเร็ว มา ไปรับ daddy เปล่า daddy จะมาแล้วนะ รับ daddy เปล่า มาเร็ว มา อาบน้ำเร็วๆ แจ็คสัน มาเร็วลูกมาเร็ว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  โอ้ daddy จะมาหาแจ็คสันแล้ว นี่แจ็คสันอาบน้ำหยอๆหอมๆ daddy จะมาเลย นี่เร็วๆ มา come on come ป่ะป่ะป่ะ มาเร็วอาบน้ำเร็วๆมาลูกมา เร็ว daddy จะมาจะได้หอมๆจุ๊บๆไง จุ๊บๆหอมๆเด็กหยอๆหอมๆนี่ daddy จะได้ชื่นใจไงลูก มาเร็วมา มา daddy ไม่มานะ ถ้าแจ็คสันตัวเหม็นนะ เร็วๆ มา come on แจ็คสัน come ป่ะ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  เร็วๆเร็ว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 ป่ะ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 อาบน้ำเร็ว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  มาเร็วมา มาเร็ว โอ้ daddy ไม่มาแน่ๆเลย แจ็คสันไม่หอมเนี่ยเร็วๆ มา come on มาหามามีมา มา มา โอ้ เก่งมากเลย หนูจะอาบน้ำหอมๆหยอๆรอ daddy แล้วลูกเร็วมา หามามีมาเร็วเก่งๆ มาเร็ว นี่ มา come on มาเร็ว มาเร็ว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 เก่งครับ โอ้ยลูกชายของมามีนี่เก่งมากเลยลูก อาบน้ำเสร็จแล้วครับ